เอาเอาระวังลูก
โอ้ย
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ มานั่งทำอะไรที่กาแฟก็อยู่ข้างบนนะ ร้านกาแฟก็อยู่ตรงเราขับมาใช่ปะ
อืม
ทำไมต้องเดินลงมาข้างล่าง ในบรรยากาศน้ำเหรอ
ใช่
ฮะ
ใช่
ไปไปดิไปสั่งน้ำชาเขียวกินไป
แล้วดิ เป็นไหม
ฮะ
เป็นไหมให้ไปฟังดิ ลูกกินอะไร
อ่ะกินอะไรเอาหนูอย่าเล่นอย่างนั้นดิ มันเป็นร้านกาแฟ เอาหิวแล้วเหรอ เฮ้ยก็แม่ชวนไปกินข้าวตั้งแต่ตอนแรกก่อนไปเล่นน้ำตกไม่ไป เดี๋ยวแม่บอกให้กินข้าวก่อน มันก็น่ามานะ มันน่าจะเยอะ มาดูต้นขนุน บรรยากาศดีมากค่ะ
เสาร์อาทิตย์ ทุกเย็นเช้าเหรอ
อืม อือหือ มีปลาด้วยเหรอ โอ้ ไหนปลา โอ้เมื่อกี้แอบมาเล่นตรงนี้ เหรอ อืม มีไหมปลา เรียกปลามาดิ มีปะ โอ้บรรยากาศดีมากเลย อะไรอ่ะ เอาทิ้งลูก ไม่เอา ทิ้งไป เออ อย่าให้เปียกอีกนะ ไม่ได้เล่นน้ำแล้วนะ เอาขาหย่อนได้ มาป่ะ มาเหรอ
แม่
ลองเอาหย่อนลงไปดิ เอาดูท่า ดูท่า อย่าให้เปียกนะ ไหนดู อะไร ไม่เย็นนะ โอ้โห
เฮ้ย ตกใจ
พ่อ
แม่ลองเอาขาจุ่มดูลองเอาขาจุ่มดู
พ่อมา
แม่ลองขาจุ่มดู
เย็นเลยแหละ
แม่ลองขาจุ่มดู
จุ่มแล้วนี่ไง
ไม่แบบจุ่มแบบนิ่งๆอ่ะ
มันเย็น
นี่อะไรเดี๋ยวมันก็หายเย็น
โอ้นี่ไง พ่อมีปลาด้วยพ่อ ดู เย็นเย็นน่ะ
เอ๊ะแล้วปลามันมาจุ่มของแม่ไหม
มาแล้วเหรอ อาจารย์ไปสั่งเลย เราสั่งเลย
ไม่เห็นเย็นเลย
เย็นเย็น
ปลา แม่แม่ไม่เล่นหรอ
เดี๋ยวมาไปสั่งน้ำก่อน